อุ้ยปลานินปลานิน <laughs> นึกว่าจะปลาโดไป สามตัวสามตัว
โอ้บาทเดียวได้โลนึงเลย
สามตัว ปุ๊บ นี่เกือบออกได้เกือบออกได้
ทำไมน้ำกินเขาเหรอ
เอาโคตรจนว่าพยักพยัก
เช่นเลย
หืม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 
ว่า
มาแล้วสีสวยๆปากแดงๆ
ทาแป้งทาลิปมาพร้อม
ปากแดงๆเจ้าของหลุม เจ้าของหลุม โดดเลยสองตัว
ไม่มา
ศูนย์แหงแท้ หนึ่งตัวครับ สะสมแต้มไซส์ห้าเซนไซส์หกเซน มาแล้ว หมุนขีดตมเลยเลยเนาะ
ตื้นเหรอจับขึ้นตื้น
ตัวงามครับสามตัวโลไซส์สามตัวโล โอ้โอ้ไปด้วย <laughs> โดปลาคอ
จัก
จวดไปเลย ไม่เป็นปลาโดหรอกเว้ย
ปนินนี่แหละ
ต้องเป็นปลานิลละ มันบ่ทันเข่าหยอ
มันเคยอยู่นะมะนาวว่า
เออค้างมันเกลืออยู่
มันเคยอยู่ใส่
<laughs> อ่ะน่ะอ่ะน่ะโอ้ ปากแดงเลย
นะมักคือได้สูงใหญ่นะ
ให้ท่านได้ยกได้ไหมเว้ย เห็นว่ากระได
ใช่ไหม น่ะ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 ลูกเข็ง
ปุ๊บ มาแล้ว
โว้โว้โว้
สองตัวสองตัว
ตัว ลูกเข็งมันอย่างว่ามันผิดแล้วไปเลยใช่ไหม เข็งเข็งเข็งแข็งมันเงาเตี๋ย หัวสร้างไว้ก็ไปให้หัว
หนึ่งตัวครับ ตัวน้อยกระดอกกระเดี่ย
น้อยออกกระดอกกระเดียพร้อมยัง เรียกมาเต็มหรือหรอก
ห่างแทะพันไหน ดูละ
เรากำลังถึง
หนึ่งตัว สะสมไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่จังหวะ สบปลา วางยอล้อปลาครับวัดดวงไปเรื่อยๆ ปลาบ่อนนี่ ปุ๊บ ปุ๊บ ปากแดงๆปากแดงๆนะไม่ใช่นาวนะ ปุ๊บมาอีกแล้วใหญ่นาวปากแดงๆ ปุ๊บ อันนี้ปากยังไม่แดง ปื๊ดมาอีกแล้วมีนาว เดี๋ยวนาวปากแดงๆมาอีกแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ สองตัว ลูกน้อยแบบเดาทางป่าแล้วครับไม่รู้ว่าป่าดิบไปทางใดหรอก วัดดวงไปเรื่อยๆปุ๊บโดด หนึ่งตัว หนึ่งตัว ตัวก็เก็บครับ ตัวงามๆ
เฮ้ยคือย่างไปถึงเป้าหมายนั่น
<laughs> เว้ย
ราคาเนี้ยสองโลละมา
ดินแห้งเว้ย
มันไว้ตัวใหญ่เลย
สี่ตัวห้าตัวห้าตัวโล
กินอะไร
อืมศูนย์ละจุ มาแล้วหนึ่งตัว โดนแล้วเนี่ยกำลังศูนย์ กำลังมา
อืมอืม ปากเยอะมาอีกน้อยนึงแต่นอป่า
ตัวนี้แต่ศูนย์ ดึกดึกดึก ศูนย์ยังแห้ง มาแล้วมาแล้ว นานแล้วเพิ่งเจอ
เดี๋ยวจะปรุงไว้
เนี่ยเป็น
ปลากระบอกใหญ่
ยก
ตัว
เลิกหนาคือตัวใหญ่ๆบ่เอาบ่เอาเด้อ แต่จังว่ามีเงียบกิ๊บ
สองตัวครับ ยอสี่เซนครับมัน ยอสี่เซน นั่นน่ะโดดแล้ว มาแววมาแววอีกหนึ่งตัวครับ สวยๆ ยุบยุบน่าตัวมันน่ะ <laughs> ตัวศูนย์ ไซส์สี่เซน อืม กินแห้งกันละ อืมศูนย์แห้งแค่ปลาโด อุ้ยปลานินปลานิน <laughs> นึกว่าแต่ปลาโดไป ยุบยุบยุบ มาแววมาแล้วสวยๆใสสวย
ตัวน้อยพุ่นเลยยายอ่ะ
ยุบยุบ ตัวนั่นแต่ศูนย์ <laughs> ยุบยุบ ตัวน้อยๆก็ชนนะครับ ก็ดิ้นแรงเหมือนกัน ปุ๊บ ปุ๊บ เก็บไปเรื่อยๆครับ สะสมเต็ม <laughs> มาอีกแล้ว
ยกมันใจก็กันอยู่ได้หล่ะเนาะ
ศูนย์แห้งศูนย์แห้ง มาอีกตัวแล้วครับไซส์สวยๆครับ
เนาะฟังเอาดอกตั้งแต่
ปั๊บนาน ปั๊บ โดด
ไปหก
หืมหืมหืมปั๊บ โดดบ่ขึ้นอ่ะเบิดแห้งอ่ะ เบิดมือลาย สวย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  หนึ่งตัวครับ เก็บ ตกแรงมากอะเซียนย้อกับอยู่คนละมุมนะครับ คนละมุมจ่ายกันอยู่ทัว เซียนแมวอยู่ไก่ก็มู พูครับฟังผม ตอนนี้ก็ เจ๊เม เซียนเบียบ เซียนจู่ เซียนหนาวอยู่พูน หาเซียนอยู่คนละมุมครับมัน เก็บออกได้
อ่าไหลมาเทมาเด้อ
ศูนย์ มาแล้วมาแล้วว่าศูนย์ศูนย์ว่ะ สามตัวสามตัว
เก่ง
สามตัว ตัวเล็กหนึ่งตัวใหญ่สอง อืมอืมอืม คอแต่โอ้ปะนินอุ้ยสองตัวสองตัว สองตัว
พอแล้ว
อืมโดดอืมโดดดีจัง
มาไหลมาเทมาเด้อ
ยกอีกแล้วยกอีกแล้วยกอีกแล้วหนึ่งตัว
มาเด้อ
ปลาเห โอ้ไซส์ใหญ่เลย แหครับวานงม ได้ไซโลอยู่ ปลาแหครับ ไซส์ใหญ่ๆ อืมอืม อืม อืมสองตัวครับสองตัว เก็บไปครับ ป๊บเก็บออก อุ้ยออกซ้ำ ออกซ้ำ
เขาหัวแข็ง
เข่าแข็งไง
กลางนี้
ปากกระบอกหูขาดเลย
บ่ หัวสุกไม่กลางไอ้ร้อน
ปุ๊บ หนึ่งตัว ปุ๊บ ได้ตัวมันปุ๊บ โอ้ตัวเดียว ไม่ได้ตัวใหญ่ ยุบยุบ อุ้ยมาอีกแล้วสวยๆสามตัวโลสามตัวโล เก็บไปครับเก็บไปเรื่อยๆ ปุ๊บ ปุ๊บมาอีกแล้ว หนึ่งตัวครับ ตัวเก็บ สี่เซนขาสี่เซนเก็บเบิดแล้วครับ อืมอืม หนึ่งตัว อืมอืมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม มาละโตสองโต แต่มาทุกทุกรอบได้ไหล มาทีที ปุ๊บ นี่เกือบออกได้เกือบออกได้ สองตัวสองตัว ปุ๊บโอ้โห เกือบออกได้ ขาหัวแข็งไง เต้นจากจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่ง เก็บออกได้เนี่ย โดดสูงครับปลากระบอก มาอีกแล้วสวยๆหนึ่งตัว
อ่าเหินไปนานแล้วนะ
ใส่สามตัวโลครับ ยุบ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  โอ้ ขาหัวแข็งไง
มันมาร้อนนี่แหละเนี่ย
เบิ่มเลย เส้นย้อก็เริ่มเก็บย้อแล้วครับ
ไม่รู้เรื่องเลยไหนก็
เดี๋ยวมาสรุปปลากัน ใครที่เป็นแชมป์มือเนี่ย เฮนาวกำลังเก็บย้อ เฮนาวได้ปลาหลายย่างบ่ไหวเลยครับคุณคุณอ่ะ
แต่ป่าเยอะเด้อวันเนี่ย
ได้ปลาหลายย่างบ่ไหวเลย
ครั้งแล้ว รักได้วันนี้ละ
ได้เบียบกำลังขึ้นครับ ได้หลายอยู่ โอ้ ปลาใหญ่นาว
เยอะนะวันนี้
โอ้ได้หลายได้หลายดินตรงงาม
คือสวย
เฮ้ย
เห็นรู้ก็ยังบอกยังไงเลยนี่ยังยังลงละ
ปลาเบียบอ่ะ โอ้ปลาเส้นเบียบ
ตายคันเลยนะเฮ้
ปลาขาวแข็งดูคุณตัวทอหน่อยเจ็ดเส้นก็ขาดเลย
ตายหาเลย ก็ได้หลายๆได้ดีดี
ของเส้นเบียบครับ เซียนเบียบได้
ได้ย้ำได้เลย
สิบสี่กิโลนะครับวันนี้มีแต่ปลานิลสวยๆเลย
ได้ตอนที่เขาอยู่น่ะพวกมึงน่ะเอาไป ได้สิบสี่โล
ของยายนาก็ได้เยอะที่สุด
แปดได้แปด
ได้แปดกิโลครับวันนี้
ได้มาได้แปด
ทั้งวันได้แปดโล
สิบห้าโลมันสี่โลหกขีดละอันหนึ่ง
อันนี้ก็เก้าโลสี่ดิ
สี่
อืม
เป็นสิบ
เออก็เป็นสิบก็เป็นสิบสี่โล
สี่โล
สิบสี่โลเอาเศษบวกกัน โอ้ปลาเนาะน่าสะอ่อนเนาะตัวปลา
เอาเดี๋ยวตัวงามเด้องามให้ให้ตัวปากก็เบิ่งดูนะงามมันนั่นดอก
คุณนะ โอ้ นี่ตัวงามเลยหมานอยู่ครับ
เห็นแล้วอู้ต้อง
เดี๋ยวรอสรุปเส้นแมว ยายเหน่กับเส้นจุ ยายเหน่ ว่าตัวว่าได้ปลามาสองโลเนาะ หลังมาได้บางนี้แล้วเนาะตอนกลับไม้หลานบอกยายเหน่ โอ้พุ่นน่ะหายขึ้นที่บ่ไหวยกหามขึ้นที่บ่ไหว ครับจู้จมขึ้นบ่ไหวแล้วไอ้จู้ต้องเอาย้อไปให้มัน นี่ของยายแมวยายแมวก็ที่บ่ไหวพุ่นมึงลากมาดู โอ้ป่า ยกอึด อึดเอ้ย นี่ปลาเสียนจูได้ สิบเจ็ดกิโลครับวันนี้ตัวสวยๆของ
สอง
ยายเหน่สิบสองกิโล
ผมก็ได้ปลา
ของยายแมวสิบสามกิโล โอ้ยตัวปลาเนาะ